ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า เดินทางกลับแล้วนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยเด้อจ้า อยู่กับสมร ชาแนลค่ะ ยายขึ้นไลฟ์ไอจอที่สองนะ เครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะ หนาสีดหนาเซี่ยว โอ้ดำดำคำเขียดพี่น้องเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ เข้าไปตลาดต่อ รถเยอะ เพราะว่าถนนใหญ่แล้วไง ยายข้ามมาแล้ว แขนเท่าขาเลย เอฟ ซี เอ้ยแขนใหญ่มากเลย หนากับมันได้บัดทีนี้ หน้ามันนะ สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลค่ะ ขอบคุณนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ เอฟ ซี จ๋าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สมร ชาแนลด้วย ฝนจะตกอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เมื่อคืนตกหนักท่วมอำเภอปราสาทนะคะ ที่อำเภอปราสาทน้ำท่วม อำเภอปราสาทน้ำท่วมพี่น้อง ไม่ได้เลี้ยวไปบ้านนะ ถ้าเลี้ยวขวาไปบ้าน แต่ตอนนี้จะไปตลาด แล้วจะไปเซเว่น เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สมร ชาแนลด้วยนะคะ เอฟ ซี จ๋าน่ารักทุกคนเลยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ ไม่ได้แวะไปเอาน้ำด้วยนะ ยายจะลดความอ้วนแล้วยายจะไม่ค่อยกินอะไรแล้วมันจะจะลดได้หรือเปล่ามันยังไม่ไม่ไม่ให้คำตอบ ยายจะ ซื้ออะไรไปกินดีให้มันลดความอ้วนที่แบบอืมเราไม่ต้องแบบอ้วนมาก มันอ้วนมากแล้วมันยังไงไม่รู้มันอึดอัดนะตอนนี้ อึดอัดและแขนต้นแขนมันจะใหญ่มากนะคะ เอฟ ซี จ๋า ต้นแขนก็จะใหญ่เป็นพิเศษเลยนะคะ อ้าว หายไปไหนหมดไม่กดไลค์ให้ยายสักคนเลยไม่เข้ามาดูศูนย์คนดูเฉยเลย ศูนย์คนดูเฉยเลยเนาะ ขอบคุณสองท่านนะคะ <laughs> ขำ ขำตัวเองนะ เอฟ ซี ไลฟ์มีคนดูศูนย์คนดู ศูนย์คนดูแล้วก็สองคน เลยขำตัวเองนะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ บางครั้งขึ้นไลฟ์ไม่มีใครกดไลค์ให้ยายเลยก็มีนะ เอฟ ซี นะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเออไม่มีคนดูไม่ว่าแล้วมีคนดูมาหนึ่งคนหรือสองคนก็ไม่กดไลค์ให้ก็ศูนย์คนกดไลค์นะศูนย์ <laughs> ขำมากขำตัวเองนะว่าโอ้ช่องเราเป็นแสนอนาถาคนดูขนาดนี้เลยเหรอ เออ อนาถาคนดูนะไม่ใช่อนาถาอะไรนะ คนไม่มีดูช่องให้ก็เลยกลายเป็นอนาถาคนดู ขำ ขำตัวเองยายสมรขำตัวเอง รถนี้จอดกินเลนจัง เขาทำให้เบลอเบลาก็จอดกินเลน เปิดประตูมามาชนรถเราเราไม่ยอมเลยนะเนี่ยจอดกินเลนไปตั้งครึ่งหนึ่ง เกือบเหยียบเส้นขาวน่ะเออ จอดยังไงไม่ดูเลยเนาะเจ้า โอ้ มาถึงที่หากินหายาก็ เอฟ ซี ศูนย์คนเลย กำลังจะบอกขอบคุณคุณดู ศูนย์คนเบิงไปใส่ฝ่าวไปใส่เลี้ยวแท้ โอ้ยฝ่าวกับฝ่าวโผดฝ่าวเหลือเนาะ เบิ่งให้ยายแหน่ก่อนสิไปก็ได้ โอ้ยตายแล้ว ดูให้นิดนึง ไม่ต้องรีบมากหรอก <laughs> ดูให้หน่อย อยู่กับสมร ชาแนลค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้สมร ชาแนลด้วย ฝากดูคลิปด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะ คลิปก็ไม่ค่อยได้ลงกับเขาหรอก กินแล้วก็อิ่ม กินแล้วก็อ้วน <laughs> แล้วกันนี้ <laughs> สงสัยลูกเขา ลูกเขามาเขียนในการ์ตูนใส่ข้างรถเต็มไปหมดเลย วาดรูปหัวใจวาดการ์ตูนคนยืน <laughs> สงสัยว่าพ่อแม่บลางจี ขอบคุณทุกคนนะ ที่ยายนั่งพูดอยู่นี่ มันยังไม่ถึงสิบนาที ยายก็เลยยังไม่ลง เพราะว่าอย่างน้อยก็ได้สิบนาทีสิบเอ็ดนาที เผื่อตัดด้วยอะไรด้วยนะคะ เอฟ ซี อืม เผื่อตัดด้วยแล้วก็ มันยังไม่ได้ คั่นโฆษณาไม่ได้ ยายก็เลยลงไม่ได้ ยายก็รอ ก็เลยนั่งพูดแอบแอบแอบ ต่ออีกนิดนึง ให้มันได้นะคะ ได้แล้วก็ยายก็จะลง ลงเสร็จแล้วยายก็จะเข้าไปในนี้ไปซื้อของ น้องสาวก็จะเอาไข่ มันค่ำแล้วนี่ มันสี่โมงแล้ว อืม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ฝากดูคลิป ย้อนหลังให้ด้วยนะคะ เอฟ ซี น่ารักทุกคนเลยนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ อืม อืม ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย See you next time นะคะ เจอกันไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณสองไลฟ์นะคะ ขอบคุณ